ตำไทยไม่ใส่พริก
เป็นหกสิบบาทครับผม ไม่มีไข่เค็มเนาะคุณยุ้ยเนาะ
เอาไป
เนี่ยเห็นไหมขอแค่บอกบางทีเรา ขอบคุณ ช้อนเล็กก็หาได้แล้ว ทิพรสนะแม่ค้าบอกว่าใช้ตำปลาอะไรทิพรสนะ
ไม่ถั่วลิสง
เอาไม่ใส่ถั่วลิสงด้วยโอเค เหมือนเราพูดแล้วนะว่าไม่ใส่ถั่วลิสงด้วยความที่เคยเคยชินเอออย่างเงี้ยอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
ไม่ใส่พริกไม่ใส่ถั่วลิสง
ใช่ไม่ใส่ถั่วลิสงเนี่ยบอกบอกได้บางทีเราอ่าน อ่านแล้ว ด้วยความที่เคยชินมือตำไทยมันก็จะมีอะไร กุ้งแห้งได้เนาะโอเคครับ เปรี้ยวหวานเดี๋ยวตัดน้ำตาลหน่อยเพราะว่า มีกุ้งแห้งมันจะเค็ม ตำไทยทำอร่อยยากมากเลยนะ พริกประมาณสามสี่เม็ดกำลังพอดี
อืม
ตำไทยกินเค็มไม่ได้กินไม่ลง มะนาวสดเท่านั้นนี่นะครับ หอมมะนาวมากๆเลย ไม่พริกไม่ ไม่ถั่วลิสงนะนะ จริงๆมันต้องปิดจบนิดนึง แต่เราไม่จบนะพรุ่งนี้เมื่อกี้
อืม
ขอคุณบี อยากได้อะไรบอกนะขอแค่บอกเด้อ คุณยุ้ยอย่างเงี้ยนะครับก็นะกำชับไว้ ด้วยความที่เคยชินใส่ถั่วลิสงอย่างเงี้ยนะครับก็ แกแกระบุอยู่นะแต่ว่าเราก็อาจจะแบบเผลอเลอเนี่ยคนเรามันผิดพลาดนะกำชับได้นะครับ ชอบแบบไหนบอกนะ ตำกระท้อนพริกหนึ่งเม็ดกลับบ้านเนาะตำไทยเผ็ดน้อยไม่ถั่วลิสงไม่กุ้งแห้งโอเค แม่มาเดี๋ยวบอกลูกเด้อถ้ามา อยู่ถึงกี่วันนี่พี่โจ สวัสดีค่ะสวัสดี ครับ ตำป่า สวัสดีค่ะน้องมิวสวัสดีค่ะ มิวแปลว่านมหรือเปล่า
อืม นมนมข้น
ครับใช่ ก็กินตำลาวแต่ว่าต้องรอหน่อยนะคะ รออยู่นะโอเคนะ ว้าวตำป่านะครับ เรียบร้อยนะนะครับ